สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมหยิบยกกลับเอามาเล่าในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า ความผิดของไอ้บอย ซึ่งเรื่องนี้ครับ คุณผู้เล่าเขาบอกว่า เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน สมัยตอนที่เขาเป็นวัยรุ่น อยู่ในวัยกำลังคึกคะนองเลย และเขาเนี่ย เคยได้พบเจอกับเรื่องราวน่ากลัว จากการกระทำสุดสยองขวัญ ของเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่ม แล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับ มันมีผลกระทบตามมามากมายเลย จนเขาเอง ได้เห็นแบบเต็มๆสองตา รวมทั้งเรื่องเนี้ย มีทั้งความรุนแรงความหดหู่ ที่อาจส่งผลให้เกิดความไม่สบายใจ ซึ่งเขาก็บอกว่า ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วย แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะขอแทนตัวเองเป็นผู้เล่าเลย จะได้ง่ายต่อการเล่าและก็ง่ายต่อการฟังด้วย เรื่องราวของผม ต้องขอเล่าย้อนกลับไปในตอนนั้น น่าจะถึงเมื่อประมาณสักยี่สิบกว่าปีก่อน หรือถ้าจะพูดให้ถูก น่าจะประมาณสักยี่สิบห้าปีได้แล้ว คือในสมัยนั้นนะครับ ผมยังไม่มีโทรศัพท์มือถือ มีแต่โทรศัพท์บ้าน รวมทั้งในหลายๆครั้งเนี่ย สิ่งที่คนในยุคนั้นรู้กันก็คือ เวลาจะโทรหาผู้หญิงจะไปโทรหาสาวเนี่ย ก็จะต้องพกเหรียญไปเป็นกำมือเลย ใส่กระเป๋ากางเกงไป เพื่อจะไปหยอดตู้โทรศัพท์ จนหลังจากที่วันเวลาผ่านไป ที่พวกเราใช้ชีวิตกันอยู่แบบนั้น มันก็มีอยู่วันหนึ่ง ที่พวกเราเลิกเรียน วันนั้นเลิกเรียนก่อนช่วงเวลาปกติ ก็เลยทำให้เพื่อนๆหลายคน ก็แยกย้ายกันกลับบ้าน ไปกินข้าวไปทำอะไรกันบ้าง แต่ในกลุ่มของผมครับ ด้วยความที่ค่อนข้างเฮี้ยว เพื่อนเลยพูดคุยกันว่า ยังไม่กลับดีกว่า เดี๋ยวไปหาที่เดินเล่น ไปหาที่นั่งคุยกัน พอหลังจากที่พูดคุยกัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พวกเราตกลงกันว่า จะไปเดินเล่นที่ห้างแห่งหนึ่ง เป็นห้างเก่าในย่านบางลำพู ซึ่งผมก็เห็นด้วยครับ เพราะว่านานๆทีเนี่ย จะได้เลิกเรียนเร็วสักที ถ้าจะกลับบ้านเลย ก็คงน่าเสียดายแย่ วันนั้นพวกเราเลยนั่งรถไปกัน ก็ไปกันเกือบเกือบสิบคน จนพอไปถึงห้าง พวกเราก็เดินเล่น ดูของต่างๆกันไป จนเมื่อเดินไปเรื่อยๆ คือถ้าหากเอาจริงๆอะครับ ก็ต้องยอมรับเลยว่า ในตอนนั้น พวกเรานะไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวอะไรหรอก เงินก็ไม่ค่อยมี ไม่มีปัญญาจะไปซื้อของอะไรมากมาย ก็ได้แต่เดินทำเท่ ตามประสาของเด็กวัยรุ่น ที่เพิ่งเติบโตกันขึ้นมา และด้วยความที่ไม่มีอะไรทำ เพื่อนคนหนึ่งก็เลยพูดขึ้นมาว่า เดี๋ยวไปนั่งเล่นตรงตู้เกมกันดีกว่า ไปนั่งดูสาวด้วย แถวนั้นสาวๆเยอะดี เดี๋ยวค่ำๆค่อยกลับกัน หลังจากนั้นก็เดินกันไป คือต้องบอกว่า ตรงแถวหน้าตู้เกมตรงนั้นนะครับ คนไม่ค่อยพลุกพล่าน แล้วอีกอย่าง ตรงนั้นจะมีห้องคาราโอเกะ ก็เลยจะมีสาวๆจากโรงเรียนอื่น ชอบมาร้องคาราโอเกะกัน วันนั้นพวกเราก็เลยเดินไป พอไปถึงแถบตู้เกม พวกเราก็นั่งกับพื้นเลย เอาหลังเนี่ยพิงกับผนังห้าง ด้วยความที่แบบเท่สุดจะบรรยายเลยครับ คือพอนึกย้อนกลับไปก็เขินทุกทีเหมือนกัน แต่ในตอนนั้นนะครับ คือเท่แบบไม่รู้จะเท่ยังไงเลย แล้วพอหลังจากที่นั่งไปเรื่อยๆ ก็ปรากฏว่า มีสิ่งที่ผมสังเกตได้อยู่อย่างหนึ่ง คือในห้องคาราโอเกะห้องหนึ่ง มีเด็กพาณิชย์คนหนึ่ง ที่นั่งดูเพื่อนร้องเพลงอยู่ กำลังมองออกมา แล้วก็ส่งสายตา มาที่กลุ่มของพวกเรา คือพอเห็นแบบนั้นปุ๊บ ด้วยความขี้อาย และก็คิดเข้าข้างตัวเอง ว่าผู้หญิงคนเนี้ย น่าจะมองมาที่ผม ผมก็เลยพยายามหลบสายตา แต่เพียงไม่นานนะครับ ก็ปรากฏว่า ผู้หญิงคนนั้น ได้สะกิดให้เพื่อนอีกคนหนึ่ง เดินเข้ามาที่กลุ่มของผม แล้วหลังจากที่เพื่อนผู้หญิงคนนั้นเดินมา ผมก็เห็นว่า ไอ้บอยเนี่ยเดินออกไปคุย ก่อนที่จะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ แล้วในเวลาเพียงไม่นาน ผมก็เห็นผู้หญิงคนนั้นนะครับ จดอะไรบางอย่างใส่กระดาษ แล้วก็เดินกลับไปให้เพื่อนอีกคน ก็คือผู้หญิงที่นั่งมองอยู่ ที่อยู่ในตู้คาราโอเกะ แล้วพอเป็นแบบนั้นปุ๊บ ผมก็เห็นว่า ไอ้บอยเนี่ย มันเดินกลับมา แล้วมันก็บอกว่า เชี่ย โคตรเชี่ยเลยว่ะ กูนี่แหละแม่งโคตรเชี่ยเลย สาวเดินมาขอเบอร์ แต่กูเนี่ย กลับให้เบอร์บ้านร้างไป คือผมงงนะครับ เพราะสิ่งที่ไอ้บอยบอกเนี่ย มันบอกว่า ผู้หญิงที่อยู่ในตู้คาราโอเกะ ให้เพื่อนมาขอเบอร์มัน แต่มัน กลับให้เบอร์บ้านร้างไป จนเพื่อนที่นั่งอยู่อีกคนนะครับ มันก็เลยพูดขึ้นมาว่า เอ้า ไอ้เวร แล้วให้เบอร์บ้านร้างไปทำไม สาวอุตส่าห์มาขอเบอร์ สงสารเขา แล้วบ้านร้างที่ไหน ทำไมมึงถึงจำเบอร์บ้านร้างได้ คือพอเพื่อนอีกคนถามออกไป ไอ้บอยก็เลยบอกว่า เบอร์บ้านร้างที่ให้ไป เป็นบ้านที่ประกาศขาย แล้วพ่อมันจะซื้อมาทำโกดัง มันก็เลยจำเบอร์ได้ เพราะว่าเบอร์บ้านหลังนั้น บังเอิญคล้ายกับเบอร์บ้านของมัน พอหลังจากที่ไอ้บอยพูดจบ ไอ้บอยก็หัวเราะออกมา จนเพื่อนหลายคนอุทานพร้อมกันว่า มึงนี่มันสุดมาก สุดในด้านความเลวจริงๆ แต่ถึงจะทำแบบนั้น พวกเราทุกคนก็ไม่อะไรมากครับ บางคนพอด่าเสร็จก็หัวเราะด้วยซ้ำ แต่ก็มีผมนี่แหละ ที่พยายามตักเตือนมันไปว่า เข้าใจว่าเขาไม่สวย ไม่ได้น่ารักแบบพิมพ์นิยม แต่ถ้าไม่ชอบ ก็ไม่น่าไปแกล้งเขาแบบนั้น หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นผ่านไป ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่เดินออกจากห้างมา พวกเราก็ลืมกันหมดแล้ว แต่จนกระทั่งเวลาผ่านไป น่าจะประมาณสักหนึ่งเดือน มันก็มีอยู่วันหนึ่งครับ ขณะที่นั่งกินข้าวกันอยู่ในโรงอาหาร ไอ้บอยมันก็เดินเข้ามา แล้วก็พูดกับผมว่า เอ็งจำผู้หญิงคนนั้นได้ไหม ที่ให้เพื่อนเดินมาขอเบอร์กูที่ห้างอ่ะ กูจะบอกอะไรให้ อันที่จริงแล้ว เขาไม่ได้มาขอเบอร์กูหรอก แต่เขาขอเบอร์มึง กูก็เลยหมั่นไส้ ก็เลยให้เบอร์บ้านร้างไป คือพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บ ผมอุทานคำหยาบคายเลย แล้วก็รู้สึกสงสารผู้หญิงคนนั้นมาก ที่ไอ้บอยทำแบบนั้น แต่คุณผู้ฟังครับ หลังจากนั้น ไอ้บอยมันได้บอกว่า แต่มีเรื่องน่าประหลาดใจว่ะ คือไม่รู้ว่าเป็นไปได้อย่างไร แม้ว่าเบอร์บ้านร้างหลังนั้น จะคล้ายกับเบอร์บ้านของมันมาก แต่มันไม่อยากเชื่อเลยจริงๆว่า ผู้หญิงคนนั้นนะครับ จะโทรมาที่บ้านของมันถูก แล้วสิ่งที่มันทำ มันกลับทำสิ่งที่น่าเหลือเชื่ออีกครั้ง นั่นก็คือว่า มันบอกผู้หญิงคนนั้นว่า มันขอโทษ และก็บอกว่านั่นไม่ใช่เบอร์ผม แล้วสิ่งที่มันทำต่อไป คือมันบอกที่อยู่ คือบอกว่าเป็นที่อยู่บ้านของผม แต่อันที่จริงแล้วครับ มันบอกที่อยู่บ้านร้าง เพื่อให้ผู้หญิงคนนั้นไป คือผมอึ้งเลยครับ ก็เลยด่าหยาบคายไปอีกหลายคำ บอกว่ามันทำเกินไป ให้โทรกลับไปขอโทษเขา ซึ่งไอ้บอยมันก็รับปาก แล้วผมก็ไม่ได้คุยกับมัน แล้วตั้งแต่วันนั้นนะครับ ผมแทบไม่ได้คุยกับไอ้บอยเลย ไปเรียนก็ไม่ได้เจอกัน จนถึงในวันหนึ่ง เรื่องแปลกๆก็ได้เกิดขึ้น คือหลังจากวันนั้นนะครับ ประมาณสักสองอาทิตย์ มาถึงช่วงวันที่ไม่มีเรียน ก็ปรากฏว่า ไอ้บอย โทรเข้ามาที่บ้านผม แล้วแม่ผมรับพอดี ก็เลยส่งมาให้ผมคุย โดยที่ไอ้บอยบอกว่า ให้มารับมันหน่อย มันอยู่ที่ที่หนึ่ง แล้วก็บอกให้ผม เอากระดาษมาจดสถานที่ตรงนั้น ในตอนที่ผมจด ผมก็เห็นว่า มันเป็นบ้าน ที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แล้วบ้านหลังเนี่ย ต้องเข้าซอยไปลึกพอสมควร หลังจากนั้นผมก็เลยนั่งรถเมล์ไป แล้วพอไปถึง ผมก็เดินเข้าไปในหมู่บ้าน แล้วก็มองหาบ้านเลขที่ เพื่อจะไปหาไอ้บอยที่บ้านหลังนั้น แต่คุณผู้ฟังครับ ตอนที่ผมไปถึง ก็ปรากฏว่า หลังจากที่เดินเข้าไป แม้ว่าหมู่บ้านจะเป็นหมู่บ้านใหญ่ แต่บ้านเกือบทุกหลังครับ มันกลับเป็นบ้านร้าง ที่หลายๆหลังเนี่ย ยังสร้างไม่เสร็จเลย มีคราบตะไคร่ขึ้นถึงหลังคา เหมือนกับหมู่บ้านเขาเจ๊ง เพราะวิกฤตในช่วงต้มยำกุ้ง ตอนนั้นผมก็ขนลุกแล้ว อากาศก็เริ่มเย็น บรรยากาศก็เงียบสงบ หมู่บ้านก็แทบไม่มีคนเลย จนเมื่อผมเดินไปเรื่อยๆ ก็โชคดีครับ ที่ผมได้เห็นว่า บ้านหลังนั้นเนี่ยอยู่ไม่ลึกมาก ถัดจากปากซอยเข้าไป น่าจะแค่ประมาณสักห้าร้อยเมตรเอง แต่พอไปถึงบ้านหลังนั้น ผมงงเลยครับ พอหยิบกระดาษที่จดขึ้นมาดู แล้วเห็นว่าบ้านเลขที่ตรงกัน คือผมงงแล้วก็ไม่รู้จริงๆว่า ไอ้บอย มันเข้ามาที่นี่ทำไม แล้วทำไม ถึงต้องให้ผมมารับมัน ที่บ้านหลังนี้ คือบ้านหลังนั้นนะครับ มันเป็นบ้านร้าง คือแทบไม่ต่างจากบ้านหลังอื่นๆเลย ที่ทั้งเก่าทั้งรก ดูยังไงก็น่ากลัว ยังสร้างไม่เสร็จ แล้วก็ไม่มีคนอยู่แน่ๆ และเพียงเท่านั้นแหละครับ ในขณะที่ผมยืนงงอยู่ ยืนอึ้งอยู่หน้าบ้านเนี่ย ก็ปรากฏว่า อยู่ๆผมได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขึ้นมา เป็นผู้หญิงร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ คือร้องอยู่ด้านในครับ จนผมเอง ถึงกับตกใจมาก แต่เมื่อชะเง้อมอง ผมก็มองไม่เห็น ในวินาทีนั้นก็คือ ผมคิดเลยครับว่า ข้างในบ้านหลังเนี่ย คงจะมีอะไรเกิดขึ้น แล้วในตอนเนี้ย ก็คงมีแค่ผมคนเดียว ที่พอจะช่วยเหลือเขาได้ ผมก็เลยตัดสินใจ ปีนเข้าไปในบ้านเลยครับ แล้วก็โชคดีที่ว่า ประตูเขาเนี่ยยังทำไม่เสร็จ รั้วก็เลยไม่สูงมาก ผมก็เลยปีนเข้าไปได้ แล้วพอปีนเข้าไปเท่านั้นแหละครับ ทันทีที่เข้าไปในบ้าน ที่ทั้งผนังทั้งพื้น ยังเป็นปูนหยาบๆอยู่เลย ผมก็ได้เห็นว่า มีผู้หญิงคนหนึ่ง นอนอยู่ที่พื้นในบ้านหลังนั้น ผมก็ตกใจมากครับ แล้วอะไรทราบไหมครับ คือพอผมตั้งใจมอง พอเพ่งมองดูให้ชัดๆภาพที่ผมเห็นก็คือ ผู้หญิงที่นอนอยู่คนนั้นนะครับ คือผู้หญิงคนเดียวกับที่เจอในห้าง ที่นั่งมองอยู่ในตู้คาราโอเกะ ที่เธอให้เพื่อนเนี่ย มาขอเบอร์ผม แต่ไอ้บอยดันให้เบอร์บ้านร้างไป แล้วสิ่งที่ไม่อยากเชื่อก็คือว่า ผู้หญิงคนนั้น นอนขดตัวอยู่บนพื้น ในลักษณะเอามือกุมท้อง ท่อนล่างเนี่ยไม่มีเสื้อผ้า แล้วก็มีเลือด เปรอะเปื้อนอยู่ตามขาของเธอ ผมก็พยายามตั้งสติ ควบคุมตัวเองไม่ให้ตกใจ และก็พยายามปลุกพยายามเขย่าตัวเธอให้ตื่น จนเมื่อเธอตื่นขึ้นมา ก็กลับกลายเป็นว่า เธอมีอาการเพ้อ เหมือนกับเสียสติ เหมือนกับโดนทำร้ายจิตใจครับ จนทำให้เกิดอาการแบบนั้น ในวินาทีนั้นก็คือ ด้วยความที่เธอโป๊ ไม่มีเสื้อผ้าท่อนล่าง ผมก็เลยมองหารอบๆตัว ก่อนที่จะเห็นว่า ในบ้านเก่าๆหลังนั้นนะครับ มีชุดกระโปรงอยู่ชุดหนึ่ง เป็นชุดกระโปรงยาว คล้ายๆกับชุดนอนเก่าๆใส่อยู่กับไม้แขวน แล้วก็แขวนอยู่ที่ผนัง คือด้วยความที่ไม่มีทางเลือกครับ ตอนนั้นคือจำเป็นแล้ว ผมก็เลยหยิบชุดนั้นมา เอามาสวมกันโป๊ให้กับเธอ หลังจากนั้น ผมพยายามทำให้เธอมีสติ ค่อยๆประคองออกมา ถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เธอเนี่ย พูดไม่รู้เรื่อง อยู่ในอาการหวาดกลัว ผวากับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วในวินาทีนั้นเองครับ สิ่งที่ผมเห็นก็คือ มันมีคนอยู่คนหนึ่ง เป็นผู้ชาย กำลังเดินอยู่ด้านหลังบ้าน แล้วคนคนนั้นนะครับ กำลังค่อยๆเดินเข้ามา คือผมก็ขนลุกเลย ไม่รู้ว่าคนคนนั้นเป็นใคร แต่อะไรทราบไหมครับ พอคนคนนั้น ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆผมได้เห็นว่า คนคนนั้นนะครับ มันก็คือไอ้บอย คือพอเห็นปุ๊บ ผมก็ตะโกนออกไปเลย ว่าเอาเฮ้ย ไอ้บอย ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นวะ มึงมาที่นี่ทำไม แล้วมึง ทำอะไรกับผู้หญิงคนนี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ พอผมถามออกไปแบบนั้น ยังไม่ทันที่ไอ้บอยจะตอบเลย ผมกลับเห็นว่ามันตาเหลือก ตาดำเหลือบขึ้นไปด้านบน ก่อนที่ผมจะเห็นว่า มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งอะครับ เดินลงบันไดมาจากชั้นสอง ลักษณะเป็นผู้หญิงใส่ชุดคลุมท้อง แล้วท้องเนี่ยโตมาก น่าจะไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปด เดือน โดยที่เขา เดินตรงมาที่ตัวของไอ้บอย และเพียงเท่านั้นแหละครับ ในขณะที่ผมกำลังงงทำตัวไม่ถูกอยู่ แล้วก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร แล้วเธอมาจากไหนอีก คือเธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้ แล้วพอเธอลงมาถึงปุ๊บ เธอเดินมาจับคอของไอ้บอยเลย แล้วก็ลากไอ้บอย ขึ้นไปชั้นบน แล้วเธอก็บอกผมว่า กูไม่เอามันไว้ เพราะความผิดของมัน ได้สำเร็จไปหมดแล้ว คือผมขาแข็งเลย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เลยพยายามตามขึ้นไปชั้นบน แต่ก็ตามขึ้นไปไม่ทัน คือเห็นเพียงแต่ว่า เห็นชายกระโปรงแวบๆครับ เข้าไปทางห้องที่อยู่ซ้ายมือ และพอผมขึ้นไปถึง ผมก็เคาะประตู บอกให้เขาเปิดมาคุยกันก่อน แต่ประตูห้องก็กลับล็อก แล้วก็ไม่มีเสียงคนตอบกลับมาเลย ตอนนั้นผมก็ทุบเลย พยายามกระแทกประตูเหมือนกับในหนัง เอาตัวกระแทกเอาเท้าถีบ แต่คือมันไม่ได้ครับ มันไม่ได้ง่ายแบบที่คิดเลย แล้วในวินาทีนั้นเอง เสียงที่ผมได้ยินก็คือ มันเป็นเสียงของไอ้บอย กรีดร้องโหยหวน เหมือนกับขอความช่วยเหลือ เป็นเสียงที่ทุกข์ทรมาน มีเสียงพยายามกลืนน้ำลาย พยายามหายใจเข้าหายใจออก แล้วก็ร้องด้วยความทรมานอยู่ในห้องแบบนั้น ผมก็ทำอะไรไม่ได้เลย เลยวิ่งกลับลงไปข้างล่าง แล้วก็โชคดีว่า ตอนที่วิ่งออกไปตอนนั้นนะครับ ผมบังเอิญเจอวินมอเตอร์ไซค์พอดี ก็เลยตะโกนเรียกเขา ขอให้เขาช่วยหน่อย แล้วก็ให้เขาช่วยแจ้งตำรวจด้วย บอกว่าเพื่อนผมโดนทำร้าย ถูกทรมาน แล้วติดอยู่ในบ้านหลังนี้ แล้วเพียงไม่กี่นาทีหลังจากนั้น หลังจากที่พี่วินมอเตอร์ไซค์ขับออกไป แล้วก็ขับกลับมา คือเขาเนี่ยไปตามเพื่อนมาอีกสี่ห้าคน แล้วก็ไปแจ้งตำรวจให้ด้วย ผมกับพี่วินมอเตอร์ไซค์ที่มาสมทบกัน ก็เลยขึ้นไปบนบ้านหลังนั้น เพื่อจะไปเปิดห้องที่ไอ้บอยอยู่ โดยที่ผมเองก็บอกกับพี่ๆเขาว่า ให้ระวังตัวด้วย เพราะในห้องเนี้ยมีผู้หญิงน่ากลัวอยู่คนหนึ่ง เขาอาจจะมีอาวุธ หรือมีอะไรที่เป็นอันตรายได้ แต่ถึงตอนนั้นนะครับ ไอ้บอยก็ยังคงร้องอยู่ คือมันร้องด้วยความทุกข์ทรมาน พี่วินมอเตอร์ไซค์ก็ได้ยินกันหมด เขาก็เลยตะโกนบอกว่า ให้ผู้หญิงเปิด มีอะไรออกมาคุยกัน แต่เธอก็ไม่เปิด พี่เขาก็เลยเอาอิฐมาทุบ เพื่อให้ประตูเปิดออกมา แต่คุณผู้ฟังครับ เพียงเท่านั้นแหละครับ หลังจากที่พี่วินมอเตอร์ไซค์เอาหินทุบลูกบิด แล้วเปิดประตูห้องจนได้ สิ่งที่พวกเราเห็นนะครับ มันทำให้ทุกคนผงะ แล้วก็หงายหลังกันหมดเลย เพราะสิ่งที่เห็นก็คือ พวกเราทุกคน เห็นว่าไอ้บอย ผูกคอตายอยู่กับพัดลมเพดาน แขวนอยู่ที่กลางห้อง โดยที่สภาพศพของมัน น่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งสัปดาห์ คือใช่แล้วครับ ไอ้บอยเนี่ย ไม่ได้เพิ่งถูกลากขึ้นมา ไม่ได้เพิ่งเสียชีวิตเมื่อสักครู่นี้ คือน่าจะเสียมานานแล้ว แล้วที่พีคไปกว่านั้นนะครับ นอกจากศพที่เน่าเปื่อยของไอ้บอยแล้ว ภายในห้องนั้น มันมีแค่ไอ้บอยอยู่คนเดียว ไม่มีผู้หญิงอื่น คือไม่มีใครอยู่ในห้องด้วยเลย คือผมก็โดนด่าเลยครับ พี่วินก็ต่อว่าผม ว่าพาเขามาเจออะไรเนี่ย แต่ผมก็บอกว่าไม่รู้ ก่อนหน้านี้ผมเห็นคนจริงๆ แล้วผมก็เห็นเพื่อนของผมเนี่ย เพิ่งถูกลากขึ้นมาจริงๆ หลังจากนั้น ก็เลยรอให้ทางตำรวจมาถึง เพื่อจะเคลียร์เรื่องทุกอย่าง จนเวลาผ่านไป ผลสรุปก็ออกมาว่า ผู้หญิงที่อยู่ข้างล่าง เธอโดนข่มขืน แล้วคนข่มขืนก็คือไอ้บอย แล้วจากคำบอกเล่าครับ จากทั้งตำรวจจากคนที่อยู่แถวๆนั้น เขาก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อนานมาแล้ว ตอนที่หมู่บ้านสร้างบ้านหลังเนี่ย เคยมีคนท้องมาซื้อ แล้วน่าจะถูกโกง คือโกงจากวิกฤตทางการเงินนะครับ ทำให้บ้านไม่สร้างต่อ บริษัทก็ล้มละลาย เลยทำให้เธอเนี่ย เสียเงินไปจนหมดตัว แล้วก็ว่ากันว่า หลังจากที่เธอหมดตัว เธอก็ถูกแฟนทิ้ง เลยเข้ามาผูกคอตาย เสียชีวิตในบ้านหลังนี้ พอเรื่องเป็นแบบนั้น ผมก็เลยเอาทุกอย่างมาประติดประต่อกัน ก็สรุปจากที่ทั้งคิดเอาเอง และก็ข้อมูลทั้งหมดนะครับ ผมคิดว่า ไอ้บอย น่าจะชอบผู้หญิงคนนี้ แต่หลังจากที่เธอ ให้เพื่อนเข้ามาขอเบอร์ แล้วพอมันรู้ว่ามาขอเบอร์ผม ไอ้บอยเลยน่าจะเสียหน้า แล้วก็บอกว่าเขาหน้าตาไม่ดี แต่อันที่จริงแล้ว มันกลับหลอกผู้หญิงคนเนี้ย มาที่บ้านร้าง แล้วก็ข่มขืนเธอจนสำเร็จ แต่ถึงณจุดเนี่ย ผมก็ยังงงว่า ผู้หญิงคนเนี้ย สุ่มเบอร์ถูก แล้วโทรไปที่บ้านไอ้บอยได้ยังไง คือแม้ว่าเบอร์อาจจะคล้ายกัน แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ที่จะสุ่มเบอร์แล้วก็โทรไปถึงบ้านอีกคนหนึ่งได้ แล้วก็ไม่รู้ว่า ไอ้บอยเนี่ยหลอกผู้หญิงคนนี้ยังไง ทำไมถึงทำให้เธอ ยอมมาหาถึงบ้านร้างหลังนี้ได้ หลังจากนั้น เมื่อไอ้บอยทำผิดสำเร็จแล้ว ก็เลยน่าจะถูกผีคนท้องอีกตนหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้อยู่แล้ว จัดการเข้า โดยทำให้ตายอยู่ในบ้านหลังเนี้ย รวมทั้งแสดงให้ผมเห็นว่า เพื่อนของผมทำผิด ได้ถูกลงโทษอย่างไร บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือว่า สุดท้ายแล้วครับ มีผู้หญิงที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวคนหนึ่ง ถูกเพื่อนของผมข่มขืน แล้วเพื่อนของผม ก็ถูกผีที่ไม่ชอบสิ่งเนี้ย เอาชีวิตของมันไป โดยที่ให้ผมเป็นพยาน เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด พร้อมกับพี่วินมอเตอร์ไซค์ ส่วนตัวผู้หญิงคนนี้เองที่โดนข่มขืน หลังจากวันนั้น ผมก็ไม่มีโอกาสได้คุยกับเธออีกเลย และก็นั่นแหละครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดใน อี พี นี้ ที่ผมหยิบยกกลับเอามาเล่าให้ฟังกัน ซึ่งถ้าหากผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และก็ขอขอบคุณที่รับฟังกันมาจนจบด้วย สวัสดีครับ